สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีในการ update Firmware กล้อง fujifilm ครับ ซึ่งกล้อง fujifilm ที่ผมจะเอามา update Firmware ในวันนี้ก็คือ Fuji x-t สี่ ครับ ซึ่งวิธีในการ update จะทำยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับในการ update Firmware เราก็จำเป็นที่จะต้องเช็คก่อนนะครับว่ากล้องที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับเป็น Firmware ตัวไหนนะครับเวอร์ชันอะไรนะครับ แล้วจากนั้นก็ไปเทียบกับในเว็บไซต์ของ fujifilm นะครับว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ โดยที่เวอร์ชันล่าสุดในการ update Fuji x-t สี่ ตอนนี้ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งปล่อยมาให้ update เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ โดยขั้นตอนในการ update นั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเช็คก่อนนะครับว่ากล้องที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ เป็น Firmware เวอร์ชันไหนนะครับ วิธีการก็ทำแบบนี้ครับ ขั้นตอนนะครับก็ให้กดปุ่ม Display นะครับค้างไว้ จากนั้นก็เปิดกล้องขึ้นมาครับ รอจนกระทั่งกล้องติดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะโชว์ Firmware นะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ซึ่งตัว Body Version นะครับจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ส่วน Lens Version จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดสองสาม นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเวอร์ชันล่าสุดของกล้อง Fuji x-t สี่ คือ หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งวิธีการเช็คจะทำยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์กันครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ fujifilm นะ fujifilm dot com นะครับ อ่า ก็จะมาที่หน้าเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Support Download Software and Firmware นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ไปที่ Firmware เลยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับมีหลายรุ่นเลยนะครับ ที่เขาทำการให้ update Firmware นะ ซึ่งแต่ละรุ่นที่มีการ update Firmware ก็จะขึ้นคำว่า new นะครับ รวมไปถึงรุ่น x-t สี่ ที่ผมจะ update ตอนนี้อยู่ด้วยนะครับ ผมคลิกเข้าไปเพื่อที่จะ update ก่อนดีกว่า อ่ะ ตรงนี้เขาก็อธิบายนะครับว่ามี detail อะไรบ้างนะในการ update นะครับ โอเค ตรงนี้ก็กด agree นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด ไฟล์ที่ให้ดาวน์โหลดเนี่ยก็คือประมาณ ห้าสิบ เมกนะ สี่สิบแปดจุดเก้า เมกนะครับ ก็ใช้เวลาในการดาวน์โหลดนิดนึง เดี๋ยวยังไงก็ผมข้ามไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันครับ ระหว่างที่รอดาวน์โหลดนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ เอส ดี card ในการ update Firmware นะครับ ซึ่งการ update เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง format เอส ดี card ที่เราใช้ก่อนนะครับ โดย เอส ดี card ก็เป็น เอส ดี card ที่เราใช้ในการถ่ายรูปทั่วไปนะครับ แต่ว่าต้อง format ก่อนเท่านั้นเองนะครับ วิธีการ format ก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับปึ๊บเข้าไปที่ This Computer นะครับ ก็เสียบ เอส ดี card กับคอมพิวเตอร์เรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ This Computer นะครับ ก็จะเห็นว่ามี ยู เอส บี drive ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็คลิกขวานะครับทำการ format อ่า แล้วก็สามารถเลือกเป็น Quick Format ก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเค ตอนนี้ผม format เรียบร้อยแล้ว ก็ลองเข้าไปเช็คนิดนึง ก็จะเห็นว่ามันเป็นโล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยอยู่ในนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นเป็นไฟล์ .dat นะครับ ก็คือ Firmware Update นะ ศูนย์ศูนย์สองสี่ dot dat เนี่ยนะครับ ก็ Copy เลยนะครับ ทำการ Copy ไปวางใน เอส ดี card ของเรานะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ update นะครับ จากนั้นก็ปิดนะครับ ดึง เอส ดี card ของเราออกจากเครื่องได้เลย จากนั้นก็เอา เอส ดี card นะครับ เข้าไปเสียบกับกล้องนะครับของเรา จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกดปุ่ม Display ค้างไว้นะครับ แล้วทำการเปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งอ่า มันก็จะโชว์เวอร์ชันนะครับ ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันก่อนนะครับ จากนั้นเรากดโอเคนะครับ กดเลือก Body นะครับ update นะครับ จากนั้นก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งอ่า นะครับ เขาก็เตือนว่าอย่าเปิด cover battery นะครับ อย่าปิดเครื่อง อย่าปิดกล้องนะครับ ก็แล้วก็ถ้าติดเลนส์อยู่ก็อย่า remove มันออกนะครับ จากนั้นกด yes ครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราต้องรอมัน update นะ ตอนนี้ก็ update เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หน้าจอมันก็โชว์ว่าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง เรียบร้อยแล้วนะ อ่า นะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็ทำการปิดกล้องนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมไป format นะครับ เอส ดี card ของเรานะ หลังจากที่ update Firmware เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ format card อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาการ์ดกลับมาใช้งานตามปกตินะครับ ก็วิธีการ format ก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับ เราเข้าไปที่ This Computer นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับทำการ format นะครับ เป็น Quick Format ก็ได้นะอันนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำการ์ดออกมาใช้ได้ตามปกตินะครับ ในการ update Firmware ครั้งนี้นะครับ ผมก็ประสบปัญหาในการ update Firmware นิดหน่อยนะ ตรงที่ในการ format เอส ดี card ของผมนะครับ ครั้งแรกผม format แบบ Quick Format นะ แต่ว่ามันเกิดการ update ไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยทำการ format แบบเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้เวลานานนิดนึงเนาะ จากนั้นก็ Copy ไฟล์ลงมาแล้วก็ทำการ update Firmware อีกรอบมันก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับเรามาดูกันว่าทาง Fujifilm นะ มีการ update Firmware อะไรให้เราบ้างนะครับ อ่ะ ไล่ทีละข้อเลยตามหน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ ข้อแรกก็คือเขาบอกว่า Auto Power Off Temp เนี่ย เรื่องของ Auto Power Off Temp นะครับ ก็มีการเพิ่มเมนู Power Management ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถปรับได้นะว่าจะให้ Off temp เนี่ยเป็น High หรือเป็น Standard นะครับ ซึ่งจากการทดลองเนี่ยที่ปรับเป็น High นะครับ ก็จะพบว่าการใช้กล้องของเราในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ที่เป็น เอส สองหกห้า เนี่ยใช้เวลาได้นานมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่ผมทดลองถ่ายเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ กว่านาทีนะ แต่ว่าพอเป็น Firmware เวอร์ชันนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ มากกว่า สามสิบ นาทีนะครับ ต่อมาก็คือมีการโชว์ ไอ พี address ของกล้องเรานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาโชว์ทำไมนะ เพราะว่าเราก็ไม่อาจจะแบบบางคนต้องการรู้มั้งว่า ไอ พี address ของกล้องตัวนี้มันคือเลข ไอ พี อะไรนะครับ ก็อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับว่าบางคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ก็ตอนนี้สามารถรู้ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็มีข้อ สาม นะครับ ก็เป็นการอัพเอ่อ improve นะครับ ตัว shutter speed นะครับสำหรับ ที ที แอล slow sync flash shooting นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าการ sync กับ flash เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงในโหมดนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ flash เท่าไหร่นะครับ เอ่อ เรียกว่าไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะฮะ ตรงนี้ก็ผมขออนุญาตข้ามแล้วกันนะครับ ส่วนข้อ สี่ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการ fix bug นะครับ ซึ่งเอ่อเขาก็ไม่ได้อธิบายนะ เขาเขียนมาแค่นี้จริงๆนะครับว่า fix bug นะ ก็อาจจะมีบั๊กบางอย่างนะครับ ซึ่งเราเจอหรือไม่เจอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ ก็เขาแก้ไขให้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในการ update Firmware กล้อง Fuji X-T สี่ นะครับ ก็ขอจบกันตรงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย